เจเจไม่เลิกต้าเหนิง ยังไม่เลิกเจเจรับผิดต้าเหนิง งอนถึงขั้นลบรูปคู่ทิ้ง ก่อนหน้านี้ทำเอาชาวเน็ตจับตามองความสัมพันธ์ของเจเจ กฤษณภูมิ พิบูลสงคราม และต้าเหนิง กัญญาวีร์ สองเมือง หลังจากที่ฝ่ายหญิงนั้นได้ลบรูปคู่ออกไปจนเกลี้ยงใน อินสตาแกรม ทำเอาแฟนๆต่างลุ้นว่าคู่นี้จะเลิกกันหรือไม่ ล่าสุดเจอหนุ่มเจเจในงาน Smooth E twenty-nine Anniversary Present เลยสอบถามถึงเรื่องราว ได้ความว่า ถามเรื่องต้าเหนิงลบรูปไม่มีอะไรครับ เป็นการทะเลาะและงอนกันนิดหน่อย ไม่ถึงขั้นเลิกกันเลย งอนเรื่องอะไร ผมทำตัวไม่ดีนิดหน่อยครับ เหตุการณ์เกิดวันนั้นเลยไหม เหตุการณ์เกิดผ่านมานานแล้ว วันที่เรารู้เขาก็ยังปกติ วันนั้นก็ยังงงๆกันว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เริ่มเห็นจาก Twitter จริงๆผมไม่ได้สังเกตขนาดนั้น พอมีข่าวออกมาเราก็ปกติกันแล้ว ก็งงๆนิดนึงเคลียร์กันแล้ว เขาลบรูปหรือซ่อนรูป ไม่แน่ใจครับ ไม่ได้ถาม ผมก็ปล่อยข้ามเรื่องนี้ไปเลย เราแก้ไขปัญหาด้วยการถ่ายรูปว่าเฮ้ยไม่มีอะไร ตอนที่เขางอนเราเคลียร์ยากไหมไม่ยากครับ คือผมเชื่อว่าทุกความสัมพันธ์มันต้องมีปัญหาอยู่แล้ว ไม่มีความสัมพันธ์ไหนราบรื่นร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราไม่ถึงกับเจออาการได้ว่าเขางอนอยู่ มันเป็นความไม่เข้าใจที่เราต้องค่อยๆใช้เวลาปรับเข้า ปรับความเข้าใจกันครับ อย่างเราลบรูปมันอาจจะเป็นด้วยอารมณ์นะตอนนั้นด้วยหรือเปล่า แต่ละคนก็ต่างคนต่างทำงานด้วยเลยทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันด้วยครับ พอมีกระแสว่าเลิกกันตกใจไหมผมก็มีความรู้สึกว่าตัวเอง ว่าผมไม่เลิกหรอก ผมรู้สึกว่าไม่เกิดอะไรขึ้นกับผม ผมอยากเคลียร์ความรู้สึกกับเขามากกว่า คงไม่ถึงขั้นต้องเลิกกัน เอาจริงๆเราก็คบกันนานแล้ว อยู่ด้วยมันในอยู่ที่เราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วด้วย เรื่องของอนาคตก็ทำให้ดีที่สุดณปัจจุบันเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อันไหนเราทำพลาดก็ขอโทษและปรับความเข้าใจกัน คนเดียวนี้แน่นอนอยากให้เป็นอย่างนั้น การงอนครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ดีไปทั้งหมด ผมก็มีปัญหาที่ต้องแก้ตัวเองอยู่ เราคุยกันตลอดเวลาถ้ามีปัญหาเราจะเคลียร์กันบ้าง บางครั้งก็อาจจะมีอารมณ์ปี๊ดก็อาจจะทำให้ไม่ได้คุยกันในเวลานั้นครับ ข้อเสียของผมอีกอย่างคือผมจะไม่ค่อยสังเกตว่าเขารู้สึกไม่ดี หรือผมทำตัวไม่รู้ตัว พอผ่านไปเขาก็จะบอกว่ารู้ไหมทำอะไรผิดทำอะไรให้เขารู้สึกไม่ดีบ้าง พอผมรู้ผมก็จะขอโทษ ยังไงเราก็ไม่อยากเสียคนนี้ไป ผมไม่อยากเสีย ผมจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับ ฝากให้กำลังใจด้วยครับ เขามีขออะไรบ้างไหมว่าไม่ชอบให้เราทำอะไรจริงๆก็มีเรื่อยๆครับ มาถึงตัวผมนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับต้าเหนิง กดดันไหมพอมีกระแสว่าอยากให้เลิกกันไม่กดดันหรอกครับ ขอบคุณที่ชอบคู่เรา ถ้าถามว่าในอนาคตก็ตอบไม่ได้หรอกถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆก็ทุกคนก็เป็นอนาคตที่เรากำหนดไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะทำให้ดีที่สุด